สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายถ่ายให้ดู วันนี้ยายได้กินตำรวมมิตรทะเลนะ แล้วก็นี่มีใส่ขนมจีนด้วย มีลูกชิ้น <laughs> มีไอ้เนี่ยค่ะ ผัดหมี่ ลูกชิ้นผัดหมี่นี่ว่าซื้อให้หลานกินด้วย หลานก็ยังไม่กินนะ ทั้งยายทั้งหลานแหละ แต่ว่าหลานก็ไม่กิน ยายก็เลย เนี่ยจะกินหมดไหมคะเพื่อนๆ นี่วันนี้นะ ยายดู YouTube ก็เห็นเพื่อนๆ ช่องนั้นช่องนี้ โอ้ย กินน่าอร่อย ยายก็นึกอยากกิน พอดีอยู่ใกล้บ้านยายเนาะ ก็มีเพื่อนบ้านขายส้มตำ ขายลูกชิ้น ขายผัดหมี่นะ พอดีก็เลย เออ วันนี้จัดบ้าง เพราะว่าเห็นเพื่อนๆ กินในช่อง YouTube น่าอร่อยจังเลย นี่ค่ะ ส้มตำไม่แพงนะคะ บ้านยายจานนี้ 50 บาทเนี่ย ตำทะเลรวมมิตรจ้ะนะคะ มีหมึกมีกุ้งบ้าง มีขนมจีนบ้าง เนี่ยค่ะ อันนี้ลูกชิ้นก็นะคะ ไม่แพง อร่อยจ้ะ ลูกชิ้นเนี่ย ลูกชิ้นบุรีรัมย์บ้านยายเนี่ยอร่อยจ้ะ สามไม้ 10 แล้วก็เจ็ดไม้ 20 จ้ะเพื่อนๆ ผัดหมี่ก็ถุงละ 10 บาท ร้านข้างๆ บ้านจ้ะ อร่อยจ้ะ รสชาติใช้ได้เลยจ้ะนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ยายเห็นเพื่อนๆ กินในช่อง YouTube ยายก็ดูนะช่องนั้นช่องนี้ นี่แหละเป็นหนที่ทำให้ยายมาทำช่อง YouTube เพราะยายชอบดูจ้ะ ทีนี้นี่แหละเห็นเพื่อนๆ กินยายก็อยากกินบ้าง วันนี้ก็ โอ้ย ไม่ต้องไปหานู่นหานี่ยาก เพราะยุ่งยากกับหลาน ทำเองก็ไม่ได้ ก็นี่แหละค่ะ สั่งเลยจ้ะนะคะเพื่อนๆ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะกินแล้ว หิวแล้วจ้ะนะคะ ไม่ได้กินให้ดูนะ บอกเพื่อนๆ เฉยๆ ว่ายายได้อะไรกินจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้า